สันรัชชังสเสนังสัมบันทุงนรินดัง ปริตตานุภาโวสดารักกตุติ ปริตวานเมตตังสเมตตาภดันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สมันตาจักวาเรสุอัตระกชันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักกโมกดัง สักเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตริเทวิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนกหเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเดวาจลทลวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภดันตา สันรัชชังสเสนังสัมบันทุงนรินดัง ปริตตานุภาโวสดารักกตุติ ปริตวานเมตตังสเมตตาภดันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สมันตาจักวาเรสุอัตระกชันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักกโมกดัง สักเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตริเทวิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนกหเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเดวาจลทลวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภดันตา สันรชังสเสนังสบันทุงนรินดัง ปริตตานุภาโวสดารักกตุติ ปริตวานเมตตังสเมตตาภดันตา อวิคิตตจิตตาปริตังพนันตุ สมันตาจักวาเรสุอัตระคชันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสะสุนันโตสักกโมกดัง สักเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตตุวนกหเนเคหวัตุมิเกเต ภุมมาจยันตุเดวาจลทรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภดันตา สันรชังสเสนังสบันทุงนรินดัง ปริตตานุภาโวสดารักกตุติ ปริตวานเมตตังสเมตตาภดันตา อวิคิตตจิตตาปริตังพนันตุ สมันตาจักวาเรสุอัตระคชันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสะสุนันโตสักกโมกดัง สักเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันต ริเควิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนกหเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเดวาจลทรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภดันตา สันรชังสเสนังสบันทุงนรินดัง ปริตานุภาโวสดารักกตุติ ปริตวานเมตตังสเมตตาภดันตา อวิคิตตจิตตาปริตังพนันตุ สมันตาจักวาเรสุอัตระกชันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักกโมกดัง สักเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนกหเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเดวาจลทรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภดันตา สันรชังสเสนังสบันทุงนรินดัง ปริตานุภาโวสดารักกตุติ ปริตวานเมตตังสเมตตาภดันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สมันตาจักวาเรสุอัตระกชันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักกโมกดัง สักเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนกหเนเคหวัตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเดวาจลทรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภดันตา สันรัชชังสเสนังสบันทุงนรินดัง ปริตตานุภาโวสดารักกตุติ ปริตวานเมตตังสเมตตาภดันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สมันตาจักวาเรสุอัตระกชันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักกโมกดัง สักเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนกหเนเคหวัตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเดวาจลทรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภดันตา สันรัชชังสเสนังสบันทุงนรินดัง ปริตตานุภาโวสดา กตุติ ปริตวานเมตตังสเมตตาภดันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สมันตาจักวาเรสุอัตระกชันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชัสสะสุนันโตสักกโมกดัง สักเคกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตริเทวิมาเน ดีเปรัตเทจะคาเมตรุวนกหเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเดวาจลทรวิสเมยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภดันตา